ห้อง
อ้าวลุกขึ้น สวัสดีครับน้องๆ
สวัสดีค่ะน้องๆวันนี้
วันนี้พ่อเบ้นพาน้องไดนาโมกับพี่เพชรมา เที่ยว
มัน
ม่อนแจ่มนะครับ ที่พัก
ไม่ใช่มันเจ็บ
ม่อนซาน วันนี้
มันสะไอ้มันเซล
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่พักมีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวให้พี่เพชรพาไปเลย
เดี๋ยว
ไปทางไหนลูก
ไปทางนู้นไปทางนู้น
ครับ โอเค เดี๋ยวให้น้องไดพาเป็นไกด์
ขี้เกียจเดินแล้วอะเมื่อกี้ก็เดินขึ้นมาแล้ว นี่ครับบ้านมันอยู่
ไหน ไปทางไหนครับน้องได ห้ามวิ่งนะลูกรอพ่อด้วย
มาเลยนะคะตาก็ นี่ครับ นี่นะคะ
อันนี้อะไร
มันก็จะเป็นโขดหินแบบนี้นะคะว้าไปสไลเดอร์สไลเดอร์เลยนะคะ
สไลเดอร์เหรอ
อือฮะ
อันตรายครับลูกไปลงไป เราไปดูที่พักเรากัน ให้พี่เพชรพาไป
โอ้โหครับนี่ครับบ้านในหมูครับ
ไหนบ้านไดโมอยู่ไหน
อยู่นู่นครับ
อ่า น้องไดน้องไดพาไปดู ห้องน้องไดสิ
ครับ เออคือนี่นะคะ มากันเลยนะคะ
ไม่ใช่ครับ น้องได
นี่ครับทุกคนนี่กี่เองนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราก็จะพามาเดินที่ตรงนี้ก่อนได้ไหมอ่ะ นี่ครับ
ไหน
สูดอากาศก่อน
สูดอากาศเหรอ
เฮลเบตต้องไปสวยด้วย
ไม่ผิดทาง ไม่ใช่ทางนี้ครับน้องๆพี่
ไม่ใช่ เอิมทางนู้น
พี่เพชรพามาผิดทาง
ไม่ใช่ทางทางนี้แหละแต่ลูกอะมาสูดอากาศตังปูน่ะแม่น
โอ้สูดอากาศ พี่เพชรมาผิดทางครับ
ไม่ใช่มาผิดค่ะ
พี่เพชรแก้ตัว
ไม่ใช่แก้ตัวค่ะ
น้องไดหนาวไหมม่อนแจ่ม
หนาวมันเจ็บอะไรคะตอนตอนเที่ยงมันไม่หนาวค่ะตอนกลางคืน เป็นน้ำแข็งเลยนะคะ
อ่า
อู้พอ
น้องได น้องไดหนาวไหมน้องไดหันหน้ามาก่อน
หนาวสิ
หนาวไหม
หนาว
หันหันหน้ามา หันหน้ามา บอกบอกบอกกล้องหนาวไหม
หนาวสิ
หนาวแล้วทำไมไม่ใส่เสื้อ
เห็นไหมมันเกิดออกเนี่ย
ผิดทางครับทางนี้ลูก
ไม่ลูกจะมานั่งเล่นนี่
อ๋อ นั่งเล่น อุ้ย น้องๆ ดอก ดอกนี่สวยมากเลย
เดี๋ยววันนี้เราก็จะเอากระเป๋าตังค์
สวยครับ บรรยากาศโดยรอบ ม่อนแจ่ม วันนี้พ่อเบ้นพา เด็กๆขึ้นมาเที่ยวนะครับ หนึ่งวัน วันนี้ตรงกับวัน
สาว
วันไหว้ ตรุษจีน ดูน้องไดสนุกมากเลย
ฉันไม่หนุกค่ะเพราะเจ็บติดเอ้ยเจ็บ เฮ้ย
เฮ้ย ไป ไปกลับห้องครับ น้องเพชรเต้นท่าอะไรเนี่ย เต้นท่าอะไร
เต้นท่าเต่างอย
น้องไดเต่างอยดิ เต่างอย น้องไดเต่างอยครับ
เย้ใช่ปะ
เอ้ย เอาลุกขึ้นเร็ว เอารถมา ไปหลบรถก่อน ไปเร็ว วิ่ง ระวังล้ม ระวังล้ม เลี้ยวซ้าย
ไม่ใช่
เลี้ยวซ้ายไป
แล้วด้วย
ตรงไป พี่เพชรไปแล้วครับ ไม่รอน้องเลย ได้ครับ สนุกไหม
สนุก
ว้าว ไปแล้วครับ น้องไดวิ่งไปแล้ว <laughs> เด็กๆสนุกมากเลย พ่อเบ้นเดินตามเหนื่อยมาก
เดี๋ยวเราก็จะมาชมห้องนอนกันด้วยนะคะ
เลยพาชมเลย
มีกล้องวงจรด้วยนะคะ โอ้ยเจ็บ นี่นะคะก็จะมีห้องนอนนี่นะคะ เราไม่ทันรีวิวแล้วนะคะ มีคนเข้ามานอนแบบเกะกะ ขวางทางมากเลยนะคะ นี่นะคะห้องอาหารนะคะ อย่าเพิ่งขึ้นไปนะตกตาย มีห้องอาหารเอ้ย
เออ นี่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 เปียนี่อ่ะของหน่อยเปียวจุ่มน้ำกันเด้อ
น้องไดครับ น้องไดอิ่มหรือยัง ยังไม่อิ่มเหรอ พี่เพชรอิ่มหรือยังครับ อิ่มแล้ว
ว้า
อ๋อยัง
วสวย
พี่เพชรก็ยังไม่อิ่มนะน้องๆ
ว้าวสวย
<laughs> แม่ฝนมาแล้ว แม่ฝนมากินหมูกระทะแล้วครับน้องๆ อ่า
ไอ้จ้าหมูด้วย
เอาหมูให้น้องไดหน่อย ขอหมูหน่อยครับ
แก้วแม่มีไหนเนี่ยคะแก้วแม่ไปไหนน่ะ
เออเอาไป
ฮะ
ขอหมูหน่อย
ไม่ได้เอามา
แม่ไปเลย โอเคเพ่เพ่
นี่ครับ
ว้าว
หัวฉันจะสากค่ะ ฉันสากเสียงน้ำลาย
โอ้ยเพลง เพลงช้าน้องไดเต้นได้ยังไงเนี่ย
น้องไดนั่ง น้องไดต้องรู้ตัว
อยากดูการ์ตูน
แป๊บเดียวแป๊บ
เอาอิ่มหรือยังอิ่มหรือยังกินให้หมดก่อนกินให้หมดก่อนแล้วไปดูการ์ตูนนะครับ
เดี๋ยวครับกินให้อิ่มก่อนครับลูก
ถ้ายังไม่หมดห้ามไปดูการ์ตูนนะครับ
ฮอนฮอนฮอน
งั้นจะไม่เปิด เออ
หมูเฮาในสมัยตึงเด็ดเด้อหมูมอกนะมีตึง
พี่เพชรเต้นให้น้องๆดูหน่อย
หัวจอน
หมู มีตึงหมูตึงอันนี้เด้อ
พี่เพชร พี่เพชรเต้นหน่อยได้ไหม น้องไดเต้นหน่อยได้ไหม
มีอะไรพวกนั้นนี่เหรอ
ตึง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 
เอาหอยดาหอยเพชรทางก็ได้หอยได้น่ะ เอาหอยดังอ่ะหอยได้น่ะหอยได้เนี่ยถ้วยน่ะหอยได้ไม่ใช่ใจช้อน
ตึ๊ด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 โอ้ยกินอิ่ม น้องไดเริ่มจะอิ่มแล้วนะน้องๆ
มันแบบมีละมันมันเอาขึ้นมาจำนวนจำกัดแค่ช้อนนี่
อารมณ์ดีมากเลย กินอิ่ม กินอิ่มก็เต้นนะครับ
มันต้องครบคนนะเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคน
เอาใส่เลยครับใส่ตรงนี้ครับ
มันก็มากี่ก่อนนะ
โอ้ ใส่ตรงนี้ครับ
หน่อย
ว้าว
เพชรเอาแก้วมาอ่านก่อน
บรรยากาศดีครับ
จะเอาพูดว่านี้จะได้บอกเมา
ก็มาแล้ว
เออเจ้าอันนี้ก็ถ่ายวิวพ่อก็เห็น
โอ้ น้องๆครับ ดูน้อง Dinamo กินอร่อยมากเลย
แล้ว แล้วไข่มันเอาแบบมึงเนาะ
ตอนนี้มื้อ
หรอเงี้ยหรอ
มื้อเย็นแล้วนะครับ อยู่ที่ม่อนแจ่ม ที่พักม่อนซานนะครับ น้องๆ มื้อเย็นเรากินหมูกระทะกัน
แม่แม่
พี่เพชร พี่เพชรกินอะไรครับ
กินปลาหมึก
ปลาหมึก ว้าว น่าอร่อยมากเลย จิ้มน้ำจิ้มด้วย พี่เพชรกินเผ็ดได้ด้วยเหรอครับ
ได้ไหมกินได้ไหม
กินได้ไหม
กินได้ไหมบอกสิ
ด่า
พี่เพชรเก่งมากเลย
ได้ค่ะ
ไม่ปิดไม่ปิด เอาหมูใส่น้ำ เร็วหมูซุกเลยอ่ะ
เลิก
บรรยากาศดีครับ
มาพี่ไดมากินแข่งกับพี่เพชรเร็ว
ที่ม่อนแจ่ม
เร็วแข่งกัน
อุณหภูมิประมาณ
ว่าน้ำจิ้มพริกกะเหรี่ยง
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า องศานะครับตอนนี้แต่น้องน้องไดหนาวแล้วตอนนี้
ถุงน้ำจิ้มมันมีไหน อ๋อกุ้งอะย่าแม่แม่นี่นี่
แต่น้องไดก็กินหมูกระทะอยู่
อร่อยมาก
ว้าว อร่อยจนเต้นเลย หมูกระทะม่อนแจ่ม อร่อยจนเต้นนะครับ โอ้โห น้องไดอร่อยจนเต้นเลย น้องๆดู อร่อยจนเต้นเลยครับ
โอ้น้ำหมูขึ้นหน้าหลานแล้วนี่แต่แก
อืมอ่ะแม่เอา
โว้
ไอ้เหี้ยน้ำจิ้มไหม
ดูพี่เพชรครับ กินวุ้นเส้นนะน้องๆ วุ้น วุ้นเส้นผสมไข่นะ
ไหนกินแข่งกันสิ เอาไป
อืม
ไหนแข่งกันเร็วใครจะชนะ
น้องไดกินอะไรครับตอนนี้
ไข่
กินไก่เหรอ โอ้ ไม่เห็นมีไก่เลยน้องๆ
อ่ะ ฮะ
<laughs> มีหมูครับ มีปูอัด มีกุ้ง มีตะ อ่า ครับ ไก่ก็ไก่
เอา
วันนี้พ่อเบ้นพาพี่เพชรน้องไดมาเที่ยวนะครับ มีย่า ย่ามาด้วย ย่าน้องเพชรน้องได ย่าเอ๋ ย่าเอ๋ อ่า แล้วมีอาด้วยนะ อา เออ อาคนสวย ครับ บ๊ายบาย
อร่อยไหม
ปูอัดอร่อยมากเลย
กินเยอะๆ
น้องๆดูบรรยากาศครับ
เพชรหมูหมูลวกก็ค่ะ
ตอนนี้เวลาประมาณ
หมูลวกก็ค่ะหมูลวกก็
สี่โมงครึ่ง ห้าโมงนะครับ
ไปเลย
ก็ยังไม่เย็นมาก แต่เด็กๆเขาหิวกันแล้วตอนนี้ ก็เลยสั่งหมูกระทะขึ้นมากินกัน
เอาวุ้นเส้นอ้วนอ้วนเส้นทันไดนะโมเห็นก็อ๋อมีเต็มถ้วยอยู่
ดูน้องไดกินครับน้องๆอร่อยมากเลย
เทระบางมือเอา
ตรงไหนอ่ะ
เอาเติมเติมเพชรกินเลย
หมาตอนไม่บอกว่า
ว้าว
มาเป็นหยังค่ะ
อ่าเดี๋ยวอย่ากุ้ง
มาหมดกันได้ตรงนี้คนกิน
กินเลยครับ กินเลย
นั่นเอ๊ะเดี๋ยวมันยังไม่สุกลูก
น้องไดดูท่าอร่อยมากเลยนะ กินไม่สนใจใครเลย กินอย่างเดียวเลยนะ น้องๆ โอ้ อืม
โอ้
สุดยอด
ยอด พี่เพชรแพ้ละ
เยี่ยม
พี่เพชรเขาไม่ค่อยกินนะ เขารักษาหุ่น เขากลัวอ้วนนะครับ
<laughs>
น้องๆ
อืม
โชว์โชว์
โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
แต่น้องไดนี่อร่อยมากเลย โอ้ บรรยากาศดีครับ ไม่หนาวมาก เพราะว่าตอนนี้พ่อเบ้นมาตอนเดือน เดือนมกรานะ วันนี้พ่อเบ้นมาตอน วันไหว้ วันไหว้ตรุษจีนนะครับ น้องๆ นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ว้าว
เพชรกินเยอะๆเดี๋ยวบึกดึกแมนจะหิว
เออ
ครับ น้องๆ ตอนนี้ <laughs> พี่เพชร หวีผมให้ไดโนเสาร์แล้วนะตอนเนี้ย <laughs> พี่เพชรทำอะไรเนี่ย
หวีให้มันขนปุยปุยมันจะได้เกาะมันจะได้นุ่ม
แล้วขนมันอยู่ไหน ขน
มันเปลี่ยน มันเปลี่ยน
ขนอยู่ไหน
เปลี่ยนสีได้อะ
ไหน เปลี่ยนสียังไงครับ อ๋อ
สีเขียวเข้มกับสีเขียว
เอ้า <laughs> เอ้า นอนทับกันเลย น้องๆ อ้าย อย่า อย่าทับน้อง น้องใดมาละ
เอา
ว้าว นี่คือภาพ ภาพ ภาพบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ น้องๆ
มดมดแดง
เดี๋ยวพ่อเบนจะถ่ายให้น้องๆดูนะ พ่อเบนไม่รู้ว่าจะสวยหรือว่าไม่สวยนะครับ น้องๆก็ นี่คือม่อนแจ่มนะ ว้าวเมื่อกี้ได้ยินเสียงไดโนเสาร์ อ่า
ตีลังกา เดี๋ยว
ตอนไหนเป็นไดโนเสาร์แล้ว
ตีลังกา
เย้ อย่าลูกเดี๋ยวกระโจมจะพัง
ตะกี้ดอยมันโดดใส่จุกเลย
ไม่เป็นไรครับไม่เจ็บ อย่าทำน้องโอ้ยพี่เพชรยัง เกาให้ไดโนเสาร์อยู่นะน้องๆ น้องไรทำอะไรครับ
จริงใจ
ทำอะไร
ไม่ไปไหน
นี่เขาทำอะไรตีลัง่กา
แน นอน เป็นคำอ่อนจากใจที่คนที่รักบังอ่อนจะไม่ทอดทอดทอดจะไม่
อย่า เอ้า เต้นให้ดูหน่อย เย่ เอ้า เออ เอ้าเพชร
ไวเลย
พี่เพชรเต้นเร็ว เร็ว เย่ เอ้า น้องไดดื้อมากเลยครับน้องๆดื้อ ไม่ได้ดื้อนะแต่เขามีความสุขตีลังกาครับ นี่
เจเลตี้ด้วยค่ะบ๊ายบาย
ครับน้องๆนี่ก็เป็นอีกวันหนึ่ง บนดอยม่อนแจ่มนะครับที่พักม่อนซาน วันนี้พ่อเบ้นตอนเช้านี้พี่เพชรกับน้องไดนาโมก็กินข้าวเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว แม่ฝนกับ พี่น้ำเพชรกำลังถ่ายรูปกันอยู่ บรรยากาศดีมากเลยตอนเช้าๆเดี๋ยวคลิปนี้พ่อเบ้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตาม
ไลค์กดแชร์
ช่อง Dinamo น้ำเพชร Family น้ำเพชรบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายทุกคน
<laughs>